อ่ะลูกค้าพิเศษเรานะครับ ให้โอกาสเลือกได้อย่างเต็มที่เอาเลย มาเอา <laughs> มาเอากันตอนแรกๆดิยังกลัวๆอยู่หลังๆมาชินแล้ว ของสวยเอาให้เลือกเดี๋ยวเราก็จะลองให้ฟังนะครับ เอาเลยเอาเลยตามสบาย คือเราพยายามอะเวลาเราประมูลอะเราจะหาสวยที่สุดเท่าที่เราหาได้ แต่เรายอมจ่ายแพง ส่วนไอ้ตัวที่มันถูกๆอะใช่ไหมคนอื่นเขาก็ประมูลไปไง ก็ถึงบอกว่าทำไมพี่ดูอะมันเหมือนใหม่เพราะว่าผมยอมผมยอมจ่ายแพงเพื่อเจ้าของสวยมาขาย ฮะ นี่กลัวอะไรสุดนี่ก็เร่งได้มันอยู่ที่เราทำ sound ทีนี้ไอ้คนทำไม่เป็นมันก็เฮ้ยทำไมไม่ขึ้นหรืออย่างเงี้ยอ้าวทีนี้ เออนี่ไงเอฟเฟกต์มัน this small อันนี้ห่างห่างยาวอ่ะโอ้โหยามาฮ่าตัวไหนวะยามาฮ่ามันจะใสๆเออตัวนี้มันเทพกว่าเยอะ ไม่มันหนากว่า เห็นป่ะ just one two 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 เห็นป่ะมันหนากว่า เออเนื้อมันหนากว่าเอ้าฟังดิเนื้อมันหนากว่าไหมล่ะ ตัวแยกยามาฮ่าตัวไหนยามาฮ่าดีกว่าเก้าเก้าศูนย์ป่ะ ตัวไหนวะ ไอ้ห้าร้อยอะนะ ตัวไหนวะเก้าร้อยไอ้ ไอ วี ร้อยไม่ถึงหมื่นถือไปเอ่อไอ้นี่ใกล้เคียงแต่นี่จะสิบกว่า แต่นู้นจะหนากว่าร้อยจะหนากว่า แต่สิบปลายไอ้ตัวนี้จะสิบกว่า คนละทรงถ้าจะซิปแบบนี้ต้องห้าร้อยขึ้น ไอ วี ห้าร้อยขึ้นเออทรงอะนะทรงเสียงมันนะ เห็นไหม just one two หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะประมาณนี้อืมเห็นปะมันจะมันจะเป็นสไตล์เสียงที่ผมถึงพยายามเอาสวยๆมา เพราะว่าเป็น mix ยี่ห้อเดียวที่มีเอฟเฟกต์ในเสียงคุณภาพ ถ้าถ้าถ้าเราเทียบกับยามาฮ่ายามาฮ่าเขาจะบางกว่าอ่ะเดี๋ยวจะลองเสียง เห็นไหมเสียงชัดไมค์ชัดหมดทุกอย่างอ่ะเดี๋ยวลองเพลงเพลง
กี่รายแล้วนะที่มาหลอกฉัน อยากถาม อย่ามาคิดหลอก ฉันเลยนงคลานอย่ามองเห็นฉัน
อ่ะ โอ้โห เอาปีหน้า
เหมือนสาลา
คือคือสรุปแล้วจะให้ผมเก็บ บี เอส เอส ไว้ให้พี่ก่อน อ่า แล้วปีปีหน้าค่อยมาเอา โอเคเดี๋ยวแต่มันหายากมากตอนนั้น เออเออเออไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บไว้ให้มันหายากตอนนั้น just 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 เห็นไหมเสียงโอ้โหฟิน
เกินไป
<laughs> โอ้เอาไปเยอะแล้ว
อยากให้ฉันนี้พบคนที่ดีถูกใจ แล้วทิ้งฉันไปไม่กลับคืนมา นี่หรือเหตุผลของคนจะไป ปล่อยฉันร้องไห้เศร้าใจ หนักหนา คงเป็นกรรมเก่าที่เราทำมารู้ตัวดีว่าเรามันคนจน ก่อนเธอเคยบอกรักฉันเท่าฟ้าวันนี้บอกว่าฉันดีเกินไป อยากให้ฉันนี้พบคนที่ดีถูกใจ แล้วทิ้งฉันไปไม่กลับคืนมา นี่หรือเหตุผลของคนจะไป ปล่อยฉันร้องไห้เศร้าใจ หนักหนา คงเป็นกรรมเก่าที่เราทำมารู้ตัวดีว่า เรามันคนจน
จะโกรธจะแค้นกันไปถึงไหน อีกไม่เท่าไร เราก็ต้องตายจาก
โอ้โหโอ้โหนี่เวทีใหญ่พี่ใครใช้ตัวเนี้ยเดี๋ยวคอยดูเสียงนะ ดูดูเสียงไมค์ผมก็จะเสียงไมค์ผม เฮ้ยนี่มันชิบว่ะ เห็นไหม test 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 เห็นไหมนะ อ่ะระหว่างกับใช้ไม่ใช้นะ เดี๋ยวให้ดูนะอันนี้อันนี้อันนี้ไม่ใช้ โอ้ยพี่เก็บค้างไว้เถอะของดีอย่างนั้นน่ะลูกค้าผมซื้อไปสามแล้วเออเขาบอกว่าสุดยอด
ที่มาหลอกฉัน อยากถามเธอนั้นจริงใจหรือเปล่า ถ้ามาเพื่อหลอกขอบอกนงเยาเห็นใจเธอสาวโปรดจงสงสาร จะมีบ้างไหมที่ไม่หลอกลวง กลัวเจ็บช้ำสวงเป็นแค่ทางผ่าน อย่ามาคิดหลอกฉันเลยนงครานอย่ามองเห็นฉัน
เห็นป่ะเหมือนจะดีนะพอเราใส่เข้าไป
เหมือนศาลาริมทา
มันจะกิ๊กแล้วเบสเปิดมันจะนุ่มลึกเลย
ง ก่อนเธอเคยบอกรักฉันเท่าฟ้า
เห็นไหมหลอกมันยกเลย เสียงมันจะยกปุ๊บขึ้นมาเลย
วันนี้บอกว่าฉันดีเกินไป
เห็นไหม เนี่ยฟังเนี่ยกิ๊ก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 มาหมดเลย
อยากให้ฉันนี้พบคนที่ดีถูกใจ
เนี่ยแห้งไปเลย เนี่ยกิ๊กเลย
แล้วทิ้งฉันไปไม่กลับคื
ฟิลเตอร์นี้ไม่ใช้ก็ได้
นมา
อันนี้มันเหมือนคอร์สนี่ไง
นี่หรือเหตุผลของคน
อ่าเอา เหมือนตัดตัดเบสทิ้งอ่ะอ่าแต่เราไม่ได้ใช้หรอก
จะไป ปล่อยฉันร้องไห้เศร้าใจ
ใช่เหมือนคอร์สแหละ
หนักหนา
แต่เราไม่ได้ใช้อันนี้คือลักษณะการยก
คงเป็นกรรม
ยกแคบๆกับยกกว้างๆเรายกกว้าง
เก่า ที่เราทำมา
เห็นไหม
รู้ตัวดีว่าเรามันคนจ
เห็นไหมเสียงโอ้โหมันกว้างอึบเลย
น
เจ็ดสองสวัสดีครับวันนี้เราก็มาพบกับทีมงานรุ่นหล่อนะครับเห็นไหมเสียงมันจะสะอาดใสแน่น คือถ้าเป็นดิจิตอลน่ะดิจิตอลมันบางแต่บางคนเขาไป คิดว่ามันเฮ้ยมันเท่มันมีอะไรยังไงมันก็สู้อนาล็อกดีๆไม่ได้สมัยก่อนตัวเป็นแสนตัวเนี้ยสมัยก่อนตัวเป็นแสนถ้าคนไปสืบกันรู้เลยเป็นแสนเลยละ
ก่อน
สภาพสวยขนาดนี้มีที่ไหนล่ะ
เคยบอกรักฉันเท่าฟ้า
เห็นไหม ไม่มีเดือดจีไม่มีฮัมไม่มีอะไรเงียบสนิท
วันนี้บอกว่าฉันดีเกิน
อ่ะ เงียบกริบเลยเห็นไหม เงียบกริบเลยนะของคือเราทำจนจบแล้วไง แต่ถ้าบางที่เขาขายตามสภาพแบบรับมือสองเขามาขายแล้วก็ปล่อย ไอ้นั่นปัญหาเยอะอันนี้คือมันมาจากนอกเลยเราคัดมาเลยแล้วก็แปลงไฟ
นี่หรือเหตุผลของคน
แต่จริงๆตัวนี้ไม่ต้องแปลงมั้งมันแท็บได้เลยถ้าจำไม่ผิดแท็บได้เลย
จะไป ปล่อยฉันร้องไห้เศร้าใจ
สามเอ็ดถ้าเริ่มได้ยี่สิบห้าลงด้วยยี่สิบน่าจะสามเอ็ด
หนักหนา คงเป็นกรรมเก่าที่เราทำมารู้ตัวดีว่า เรามันคนจน
จะโกรธจะแค้นกันไปถึงไหน อีกไม่เท่าไร เราก็ต้องตายจากกัน ชีวิตคนเรา รู้ไหมมันสั้น มารวมใจกันสร้างสรรค์ความดี ไม่ต้องฆ่าฟันโคสิ้นดับหาย เรื่องเกิดเรื่องตายไม่มีใครพ้น สักที อย่าหลง ลำพอง เงินทองมากมี อย่าจบเศรษฐีไม่หนีกองฟอน หยุดเสียเวรกรรม ที่กำลังสร้างโปรดจงเลิกร้างเสียก่อน พระพุทธ